สวัสดีครับพจน์เอกลนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัด อะไรวะขอนแก่น นะครับ เครื่องม้วนฟาง ตอนนี้ฟางมันน้อยนะฮะ ลูกค้าก็ทำได้ 4-5 ก้อนแล้ว ทำเองบ้างลูกค้าช่วยบ้างลูกค้าก็ชินอยู่นะฮะ ลูกค้าไปเอาฟางมาเนี่ยฮะก็ฝึกอยู่ เอาเลยทำเป็นรางเลยลูกเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปแล้ว นี่ครับไปเอาฟางมาให้ลูกค้าฝึกทำนะครับ ดูครับนี่ก็ทำแล้วครับได้หลายก้อนแล้วครับ เก็บมาเลยครับ ฟาง1ก้อน ขนาด70 คูณ 80 เซนติเมตรนะครับ อันนี้มันเปียกๆกึ่งชื้นนะครับ น้ำหนักอยู่ที่30 กิโลได้เลย นะ ขุดมาจากพื้นให้หมดอ่ะ นี่ครับแล้วก็เทสไป ลูกน้องเริ่มสนุกกับงานแล้ว กินหลับไป ขับรถมา ตรงกลางพี่อย่าลืมตรงกลางพี่หันไปดูมันด้วย นี่ครับต้องให้ตรงกลางนะครับ มันเดี๋ยวมันจะติด นี่คลิปสดๆก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าดังแล้ว ดังแล้ว ปีแล้ว นี่ครับ ดูนะฮะ 4-5 ก้อนแล้วครับแต่ทำไปเรื่อยๆจนเบื่อครับ เนี่ยเชือกก็ตัดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้รุ่น 870 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมคิดว่ามันเหมาะสม นะครับ เห็นไหมไกลเลยนะไกลเลยตกไกลเลย <laughs> ตกไกลเลย ตั้งขึ้นมาลูกโอเค นี่ครับไปต่อเลยพี่เอาจนร้องอ่ะ เนี่ยนะครับ เราจะเริ่มจากกลนะครับ ที่สุดแล้วครับในประเทศผมว่าผมเก่งสุดแล้วเนี่ยเรื่องนี้ นะ โอเค ก็ ไม่รู้จะทำถึงแค่ไหนอะแล้วแต่ลูกค้าเลย แต่ผมชอบที่ว่าเก็บดินขึ้นมา คือดินพื้นเนี้ยมันเป็นฟางที่มันทับถมกันมันเงินทั้งนั้นอ่ะ เราเก็บขึ้นมาขายนะครับ โอเคนี่ลูกค้าก็เรียนรู้ต่อไปนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับก็ ราคานี้พร้อมส่งพร้อมสอนใช้ทั่วประเทศนะครับ สนใจแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ